สวัสดีครับ ผมป๋าเดย์เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับ เมื่อเช้าฝนก็ ตกหนักนะครับผมช่วงเวลาประมาณช่วงตีห้านะครับ ต้นทุเรียนก็ยังเปียกอยู่นะครับ นะครับ ก็ยังมี รอยหยดน้ำฝนนะครับผม นี่ครับ ตามใบทุเรียนก็ยังมีน้ำฝนติดอยู่นะครับผม ตกหนักมากนะครับ ตกมาสองคืนแล้วนะครับ ที่ตกติดต่อกันนะครับ เช้านี้ก็เลยเข้ามา แวะเยี่ยมนะครับ ลูกทุเรียนบ้างว่า ร่วงไหมหรือว่า ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับผม ต้นนี้ก็ติดอยู่สามลูกนะครับผมตัดออกไปสามลูก ก็ยัง อยู่ปกตินะครับ ไม่ร่วงนะครับสำหรับต้นนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูต้นต่อไปนะครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับ ผมมีร่วงนะครับหนึ่งลูกนะครับ ก็ติด เหลืออยู่ห้าลูกสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นลูกอ่ะลูกก็อาจจะ บิดเบี้ยวหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนสาว แล้วก็เจ้าของก็เป็นมือใหม่นะครับ เจอทั้งสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ ทั้งหนาวทั้งฝน นะครับ หลายๆอย่างนะครับผม ก็เลยทำให้ลูกทุเรียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในปีนี้นะครับ เดี๋ยวปีต่อๆไปก็ จะพัฒนาขึ้นอีกนะครับผม ได้เรียนรู้ นะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ร่วงแค่ลูกเดียวนะครับ ลูกอื่นๆก็ยังอยู่ครบ ก็เป็น ลูกเล็กนะครับผม น่าจะมีปัญหาเรื่องการแย่งธาตุอาหารไปเลี้ยงลูกไม่ทันเหมือนพี่ๆเขานะครับ ผมก็เลยร่วงนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปด้วยกันนะครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ มีอยู่สองลูกนะครับผม นี่ครับอยู่ข้างบนนี้นะครับผมเงานะครับ พอดีย้อนแสงนิดนึง ครับต้องขออภัยนะครับ ก็จะมีลูกสวยกับลูกไม่สวยนะครับ ลูกบิด งอเป็นเป็ดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็ดูดีหน่อยนะครับ ต้นนี้จริงๆก็ใบดกนะครับ ใบดกใบหนา แต่ว่าลูกไม่ค่อยติดเลยนะครับผม ซึ่งปีนี้ผมก็ไม่ได้โฉบสารอะไรเลยนะครับ ก็ปล่อยให้ติดลูกธรรมชาตินะครับ นี่ครับลำต้นกิ่งเขานะครับผม ใบยอด ช่วงเป็นดอกก็เป็นดอกเยอะ แต่ว่าร่วงนะครับร่วงส่วนใหญ่ ก็ ต้องเรียนรู้นะครับหาข้อผิดพลาดกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู ต้นต่อไปด้วยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยนะครับ ครับแล้วก็มาต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ติดลูกเยอะนะครับผมแต่ว่าต้นนี้ไม่ได้แต่งลูกออกนะครับ ก็มีเฉพาะลูกที่เขาร่วงธรรมชาติแล้วก็เหลือเก็บไว้นี่ครับผม ส่วนใหญ่ก็ขึ้นภูกันหมดแล้วนะครับผม ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เสียดายนะครับก็คือ พอเห็นลูกเขาแล้วมีภูแล้วก็เสียดายไม่กล้าตัดไม่กล้าแต่งนะครับจริงๆไม่ถูกต้องตามหลักนะครับผมควรที่จะตัดแต่งให้เหลือ กิ่งละลูกสองลูกนะครับอันนี้อาจจะบางกิ่งกิ่งเล็กอาจจะ ปริมาณเยอะไปนะครับ แต่ว่าต้นนี้ก็ไม่ได้ร่วงเพิ่มนะครับผมก็มีอยู่เท่าเดิมนะครับ ครับ ลูกตะเปาะตะแปะนะครับกำลังน่ารักนะครับนี่ใบเขานะครับผม ก็มีแตกยอดบ้างนิดหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปด้วยกันนะครับ ครับแล้วก็ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นต้นที่ นำเสนอนะครับมี มีดอกนะครับก่อนเขานะครับตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ดกมาก ก็มีร่วงค่อนข้างเยอะเหมือนกันต้นนี้นะครับเพราะว่า เขาดกนะครับผมเห็นไหมครับมี กิ่งที่ผูกฟางไว้ก็ร่วงไปหลายกิ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เหลือประมาณ แปดเก้า ลูกนะครับ ต้นเขาก็ยังเล็กอยู่นะครับต้นนี้ ลำต้นยังไม่ใหญ่มากนี่ครับข้างล่างก็ร่วงไปตรงนี้ร่วง คาดว่าถ้าลมไม่แรงก็คงจะไม่ร่วงแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับยอดเขานี่ก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่า ลูกเขาก็ค่อนข้างจะโต นะครับผม ครับเขาขึ้นภูกันหมดแล้วนะครับมีเมล็ดกันเรียบร้อยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปด้วยกันเลยนะครับ ครับต้นนี้ก็ลูกสวยหน่อยนะครับผม ลูกสวยหน่อยแต่ว่ายังมี บางกิ่งที่ลูกดกเกินไปนะครับแต่ว่าเห็นลูกเขาสวยก็เลยไม่กล้าตัด นะครับนี่ครับผม ก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันกลัวว่าเขาจะร่วงนะครับซึ่งต้นนี้ก็มีร่วงนะครับร่วงสองลูกนี้นะครับเพราะว่าเขาดกมาก ข้างล่างก็ร่วงไปแล้วนะครับ ลูกข้างล่าง นี่ครับ ครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็คงพามาชมกันเท่านี้ก่อนนะครับเริ่มปวดขาแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับและท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพยายามพาชมให้หลายๆต้นมากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ